ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็จะพามาติดตามเลขลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้โศกมานกันบ่เนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สอง สาม สาม หกโอ้แปด หก หก ครับเลขล่างก็ออกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามือวันพุธระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อเริ่มมาแล้วเป่า นะครับ ครับพอแต้มชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือสรุปให้โค้งสุดท้ายมาพี่น้องเนาะเด่นแปดตัวเดียว ครับรองหกกับเก้า มาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะแปด
หก
ตัวรองหกก็มา
หกหกโอ้
นะครับ
สามตัว
เอาไผโศกไผมันพอแต้มก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับสุดของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา ครับพ่อแต้มก็เน้นให้ สามแปด สี่แปด สองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับสามแปดก็เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมันเนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับ โศกมันอย่าลืมค่ากาแฟ <laughs> ค่าสมุดปากกาน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี มาอยู่พี่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับ เอาบัดนี้ใครสนใจเด้อพี่น้องเด้อ สนใจอยากเข้ากลุ่มพี่น้อง เข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ add ไลน์มาหาพ่อแต้มหรือว่าผู้ add ไลน์บ่เป็นก็โทรมาก็ได้พี่น้อง ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปด ครับอยู่ในกลุ่มมือว่านนี้ทั้งเลขไทยเลขลาวแตกกันตะเลิงพึ่งเพืดพี่น้อง เลขรัฐบาลไทยพ่อแต้มในกลุ่มกับสามเจ็ด เข้าตรงๆนะครับเนาะเลขลาวกับสามแปด ครับโศกมันกันหลายนะครับในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องสนใจก็โทรมา add ไลน์มาได้พี่น้องเด้อศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะป่านนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐลาวนำกันพี่น้อง เอาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มลืมไว้เบิ่งบ่ถึง
ครับ
อืมเดี๋ยวเบิ่งสูตรซะก่อนเนาะ
ครับผม
คันบ่ให้เบิ่งจังได๋ล่ะพี่น้องก็สิคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่คือเก่ามาถามอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งได้ตัวใดจะว่าอีกล่ะ ครับ ครับงวดนี้เห็นบ่ครับสองสามสี่อันนี้เจ็ดกับแปดพี่น้อง อันนี้ก็เข้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ได้สอง สามสี่ห้าอีกพี่น้อง อันนี้ได้เก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์นี่เคยหลุดได้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ แต่ว่ามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งพี่น้อง บ่อีกสูตรหนึ่งละสามสูตรสี่สูตรนะของพ่อแต้มนี่ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มเอาหกกับแปดนี่พี่น้องมาทั้งสองตัว หกกับมาแปดกับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวนี้สี่กับสาม งวดนี้หกกับห้าอันนี้สองกับสี่พี่น้อง ครับสองกับสี่พ่อแต้มก็จะเอาสองกับสี่นี่แหละพี่น้องมาจับ
สูตรนี้มันเดินดี
อ่าสูตรเดินดี
ครับสูตรนี้เดินดี
ครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ มักสอบตัวใดกะสายวิ่งสาย
สายวิ่ง
นั่นกะ
ครับ
เอาไปวิ่งไปลูดกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ่อแต้มพาไปเบิ่งต่อเลยบัดนี้พี่น้อง เอาชัดบ่พี่น้องชัดเจนเนาะ วันพุธที่สิบ สิบหนึ่งบ่แหลม
ครับวันพุธที่สิบแปดครับผม
วันพุธที่สิบแปด
หนูสำเร็จรูปหรือขนมฆ่าหนูของบริษัทเอพีพลังแสงอาทิตย์
กย
สามารถกำจัดหนูได้อย่างเก่งกล้าปลอดภัยไร้มลพิษเลยทีเดียวครับ เราขายเพียงกล่องละยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับ
เอามีหอยาขาหนูได้อพี่น้องเอ้ยบานไม้นั่นนี่
ไม่ว่าจะเป็นหนูเล็กหนูใหญ่หนูบ้านหนูนาฆ่าได้ทั้งนั้นครับวิธีใช้ง่ายนิดเดียวเพียงแกะกล่องที่เหยื่อล่อบริเวณที่หนูชุกชุมหนูได้กลิ่นมันจะออกมากินเองครับ
โอ้
กินแล้วมันจะตายตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็น
โอ
ตายแล้วมัน้จะแห้งไปเลยพิสูจน์กันได้เลยครับเราขายกล่องละยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทครับ
ครับ
พี่น้องครับจิ้งจกมาชุมสร้างความรำคาญนี่ครับครีมกำจัดจิ้งจกครีมกำจัดจิ้งจกมากันแล้วครับด้าน
ก็เป็นยังเนาะ
ผมรอขายอยู่
หน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาที่ต้องการจะหาซื้อครีมกำจัดจิ้งจกมาแล้วครับ
นะไปต่อเลย
ลาวพัฒนาพ่อแต้มพี่น้อง บนล่าง วิ่งลูดนะพี่น้องเนาะสองกับสี่ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ หกเจ็ดแปดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่พี่น้อง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ครับหลักสองพี่น้อง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องพ่อแต้มสิเน้นให้ เพราะว่าตัวเบิ่งคัมภีร์ซะก่อน เพราะว่ามันเด่นตัวใด หกเจ็ดแปดนี่มันก็
เป็นเจ็ดแล้ว
โอ้เด่นเด่นสี่พี่น้องเอาสี่ สี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สี่แปด ครับเน้นให้สองหางพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยังมาไกลๆอีกหน่อยกันพี่น้อง <laughs> ครับเอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดสองกับสี่ ครับเอาไปวิ่งกับหกเจ็ดแปดนะพี่น้อง สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม